คราวนี้เพื่อนๆเห็นผมใส่ชุดนี้ มันก็ดูเท่ดีใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็อยากจะรู้ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน FIA หรือว่า Federation the International Automobile อะไรประมาณนี้มันเป็นสมาคม รถยนต์นานาชาติที่จัดตั้งมาแบบไม่แสวงผลกำไรมีมาสัก100 กว่าปีแล้วเพื่อนๆจะได้ยินคำว่า FIA บ่อยมากเลย หลักๆมันก็คือสมาคมที่พยายามจะทำให้การแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยเป็นไปในทางเดียวกัน และเป็นมาตรฐานสากลทั้งโลกนี้ เพราะว่ามันคือความปลอดภัยของนักแข่งใช่ไหมครับดังนั้นผมจะพาเพื่อนๆมาดูรถเสร็จแล้วก็พามาดูอุปกรณ์ด้วยว่าเพื่อนๆต้องมีอะไรบ้าง แล้วก็ต้องเสียเงินจ่ายเท่าไหร่ ต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่ และอันไหนเราไม่ต้องซื้อ ถ้าเราไม่ได้จริงจังหรืออะไรที่เราต้องซื้อ เพราะว่ามันซีเรียส อย่างแรกเลย ผมขอพูดถึงชุดแล้วกันนะครับ ชุดตัวนี้ ผมเรียกมันว่า Racing Suit หรือว่าเพื่อนๆอาจจะเรียกมันว่าชุดหมีนะครับ ก็คือมันเป็นชุดตั้งแต่กางเกงขึ้นมาจนถึงเสื้อ รองรับมาตรฐาน FIA เพื่อนๆจะได้ดูได้อย่างแรกคือตรงนี้นะ Standard นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปีที่ Approve ในเวอร์ชั่นใหม่ๆ เวอร์ชั่นใหม่ๆ ที่หมายความว่าแบบมันอาจจะมีอัปเดตชุดเรื่อยๆ ก็ต้องแบบเข้า FIA แล้วก็มันมีอายุด้วยนะ เผื่อเพื่อนๆจะไม่รู้นะครับ มันจะเขียนว่าไม่การันตีหรือว่า not valid after 2034 ก็คือชุดนี้เป็นชุด 2024 ใช้ได้แค่ 10 ปี แล้วก็ต้องทิ้ง มันจะมีตา FIA อยู่ ประมาณ แถวนี้นี่ครับ มันจะมีโลโก้หรือว่าแบชที่เป็นสีทองแบบนี้ ทุกยี่ห้อนะครับ อันนี้อย่างน้อย มันคือ Sparco ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆ ทุกยี่ห้อจะมีคล้ายๆกับเป็นแบชที่บอกว่า warranty นะครับ ก็ไม่มีอะไรสำหรับชุดนี้กันไฟ ผมไม่อยากลองจุดไฟดูเพราะว่าราคา พอสมควรนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่าชุดทั้งชุดนี้ของ Sparco ราคาอยู่ประมาณ 5-6 หมื่นบาท อย่างที่สองเดี๋ยวผมเอาของน้องให้ดูแล้วกัน ผมยกเท้าออกมาแล้วมันแปลกๆมันมีหลายรุ่นหลาย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น segment ของมันเหรอมันอารมณ์ประมาณว่าซีรีส์ของมันอ่ะซีรีส์ถูกซีรีส์แพงอะไรแต่ทุกซีรีส์ล้วนแล้วแต่ต้องได้รับมาตรฐาน FIA หรือว่ากันไฟคราวนี้มันก็จะไปต่างกันตรงที่ อันนี้วัสดุเป็นอะไร อันนี้หนักไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีแบบที่ผมบอกเหมือนกันเลยนี่ Approve น่าจะปี 2018 นะครับ FIA Standard ช่วงปี 2018 มีอายุถึงเมื่อไหร่ น่าจะ เนี่ยมี คล้ายๆกับสติกเกอร์สีทอง แปะอยู่ตรงนี้ ว่าโอเคมันเป็นของแท้นะ แล้วมันก็เป็นของที่ได้รับการรับรองนะ เหมือนกัน 2034 นะครับ ก็คือซื้อใหม่หมดเลย อันนี้ก็ต่างกันยังไงสองคู่นี้ คู่นี้ประมาณ 7-8 พัน คู่นี้ประมาณ 30,000 นะครับ ต่างกันตรงที่หนึ่งเลย อันนี้ซีรีส์มันเป็นเหมือนกับ Prime Evo นะครับ มันเป็นซีรีส์ขับ F1 ถามว่ามันจำเป็นไหม จริงๆมันก็ไม่จำเป็นหรอก แต่ผมซื้อมานานแล้ว ซื้อมาขับ drag ให้เพื่อนๆดู รู้สึกว่ามันบางทีเพื่อนๆใส่ sneaker อ่ะ มันใหญ่ใช่ไหมเนี่ยอ่ะให้ดูเท้าตากล้องเอาตากล้องเลยเนี่ย เวลาเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกมันอาจจะไปเหยียบเบรกพร้อมกับเหยียบคันเร่งก็ได้ ก็ ทรงมันเลยจำเป็นจะต้องเรียวๆแบบนี้ แล้วความแตกต่างของสองรุ่นนี้อ่ะให้เพื่อนๆดู พื้นเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยครับ แต่ว่ามันเละแล้วแหละเพื่อนๆคงเห็นชัดเลย มันจะเบากว่า แล้วก็ เบาเบาแล้วก็เหมือนกับ มีความยืดหยุ่นกว่า คือพื้นมันบางกว่า ประมาณนี้หลักๆ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสแล้วแต่เพื่อนๆชอบมีเขาเรียกว่าอะไร preference หรือว่าแบบ รสนิยมแบบไหนก็เรียกเอาไม่ซีเรียสเพราะว่าทุกอย่างที่เพื่อนๆซื้อมันเป็น FIA มันก็จบอย่างที่สามถุงมือ ถุงมือก็มีเหมือนกันเนี่ย มีแบชที่เป็นสัญลักษณ์ FIA Approve นะครับ เหมือนกันเลยทุกอย่างมันมีเหมือนกันว่า ไอ้พวกเนี้ยต้องบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะกรรมการทีมงานสมาคมอะไรเขาจะตรวจอุปกรณ์ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นความปลอดภัย อันนี้ก็มีราคาอยู่ประมาณ 3-4 พันบาทนะครับ ก็กันไฟเหมือนกันสำคัญด้วยจริงๆมันไม่ได้กันไฟอย่างเดียวเพื่อนๆขับรถนานๆมันมือมันอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแผลได้ ซึ่งผมก็เป็นแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่าขับนานๆก็ save มือไว้ นี่ของทำไมมันดูเละเร็วจังเลย คุณภาพมันก็ไม่เอาตรงๆมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ถ้าผมพูดตรงๆเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันเอาไว้กันไฟอะ feature หลักๆแมสนะครับแมสก็กันไฟเหมือนกันต้องมี ผมไม่รู้ว่ามีไว้เพราะว่าเวลาเราใส่เข้าไปมันเอาไว้กันตรงคอหรือเปล่านะครับเพราะว่าเวลาใส่หมวกใส่ฮาเนี่ย มันไม่ได้กันไฟที่คอ ผมไม่รู้ว่ามันเอาไว้กันเหงื่อหรือกันไฟแต่คิดว่ากันไฟเพราะว่านี้เป็นผ้ากันไฟ ใส่แล้วก็แบบ ประมาณเนี้ยมันเอาไว้กันไฟประมาณตรงนี้แหละ จริงๆถ้าต่างประเทศเขาคงใส่กันอย่างเงี้ยได้ เปิดจมูกไว้ แต่ว่าประเทศไทย มัน ร้อนนะครับผมก็จะใส่แบบนี้ไปเลย หน้ามันก็ดูแบบหัวรีบๆหน่อยก็ดูตลกๆนิดนึงแล้วใส่หมวกครับไปอันนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่ประมาณ 2,000 นะครับ ซึ่งมันก็แพงแหละ คือหลักๆอุปกรณ์มันแพงหมดเลยแหละ แต่ถือว่าเป็นชิ้นที่ถูกมากๆแล้วสำหรับอุปกรณ์แข่งรถตัวนี้ก็จัดไปเต็มสูบนะครับคาร์บอนไฟเบอร์กันไฟมาตรฐาน FIA ภายในต้องเป็นสีแดงด้วยนะครับไม่แดงไม่มีแรงขับ เพื่อนๆก็จะถามผมอีกว่าหมวกขับมอไซค์กับหมวกขับรถ มันใช้แทนกันได้ไหมต้องบอกว่าใช้แทนกันได้ถ้าเพื่อนๆในกรณีขับ track day อะไรก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่า ฟีเจอร์ของหมวกรถยนต์กับหมวกขับมอเตอร์ไซค์หลักๆมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแม้ว่าหน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับเหมือนกับ หมวกขับรถยนต์มันก็เหมือนมี air scoop ใช่ไหมตรงนี้รถมอเตอร์ไซค์มันก็เหมือนมี air scoop เหมือนกัน ซึ่งหมวกรถยนต์ฟีเจอร์มันคือเอาไว้กันไฟกันกระแทกได้ระดับหนึ่งแต่หมวกมอเตอร์ไซค์มันไม่รู้กันไฟได้ไหมอาจจะไม่ได้ได้ขนาดนั้นแต่มันเอาไว้กันกระแทก ผมเคยเห็นเคสหมวกมอเตอร์ไซค์รถยนต์เหยียบตอนคนขับมอเตอร์ไซค์ล้มอ่ะพุ่งเข้าไปแล้วก็เหยียบไปหมวกไม่แตกแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันได้ขนาดไหนขนาดนั้นไหมรบกวนพี่ๆดูว่าเพื่อนๆดูอยู่ก็ถ้ามีความรู้มาบอกผมหน่อย หมวกอันนี้ฟีเจอร์ง่ายๆอยู่แล้วป้องกันหัวกระแทกกระแทกตอนไหนตอนชน คานช่วยดึงคอแบบนี้ เนี่ยดึงไม่หัวแบบปึ้งเข้าไปนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยได้ชนมันก็ไม่ได้ช่วยป้องกันอะไรแต่มีป้องกันหลักๆเลยคือป้องกันตอนเพื่อนๆขึ้นลงรถหัวชนพวก anti roll bar อะไรเงี้ยมีบ่อยก็หมวกก็ช่วยได้ตรงนั้นมากกว่าฟีเจอร์ส่วนใหญ่มันจะเป็นตรงนั้น กับอีกทีหนึ่งก็คือรถชนไปเลยคานก็เอาไว้ใส่คอเพื่อนๆน่าจะเห็นผมใส่ไปบ้างแล้วมันก็เอาไว้ล็อกให้หัวไม่เวลาชนเข้าไปอย่างเงี้ยปึ้งหัวเราจะไม่หลุดออกจากคอนะครับ ก็คือช่วงคอเนี่ยเอาไว้ save ช่วงคอ underwear นี้ก็น่าจะกันไฟ3ชิ้นเล็กๆที่ก็มีผลเป็นอย่างมากเลือกผ้าดีๆนะครับ underwear วันซ้อมมันก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นมันเป็นกางเกงแบบเหมือนกางเกงนอนอะ อย่างเงี้ย แล้วก็ต้องมี รองรับมาตรฐาน FIA เหมือนกันนะครับ2020 2034เหมือนกัน มีทั้งกางเกง ทั้งเสื้อนะครับ ผมจำได้ว่ากดมาจากเว็บประมาณ 3-4 พันเหมือนกันของตัวนี้ก็ 7-8 พันนะแพงอยู่เพราะมันมีฟีเจอร์เอาไว้แบบ กันไฟก็เลือกผ้าได้ดีประเทศไทยควรจะใช้ผ้าแบบไหนอันนี้หนาไป เอาจริงๆแล้วแต่ของน้องผมมันจะบางกว่านี้มันก็จะใส่สบายกว่านี้ มีเหมือนกัน อันนี้เป็น3อย่างถุงเท้า ก็ต้องกันไฟ <laughs> นะครับ ขับรถยนต์ผมว่าความอันตรายสุดๆเลยคือเรื่องไฟไหม้นั่นเอง ประมาณนี้ต้องมีครบหมดเลยมี3ชิ้น underwear นี้แมส 4 5 6 7 8 8ชิ้นหลักๆประมาณนี้ แต่มีอีกอย่างหนึ่งเป็นชิ้นที่9แล้วกันไหนหยิบมาให้ดูหน่อยดิชิ้นที่9ที่เราขับรถในไทยมันต้องมี ตางู <laughs> หยิบมาโชว์เพื่อนๆหน่อย ในกระเป๋า มีประมาณนี้นะครับสำหรับการแข่งรถมี8ชิ้นนี้ราคารวมๆผมเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้แล้วกันผมจำไม่ได้นะครับชุดประมาณ 50,000 ถุงมือประมาณ 3-4 พัน 5,000 นะครับอันนี้ก็ประมาณ 2,000 ชิ้นตกชิ้นละ 2-3 พันนะ underwear ถุงเท้าก็1,000 กว่าบาทพวก underwear พวกนี้ก็ประมาณ 8-9 พันบาทนะครับ รองเท้า เริ่มต้นตั้งแต่ 7-8 พันจนถึง 20,000 ได้เลย ฮานก็ประมาณ 3-4 พัน น่าจะเกินนะน่าจะ 5-6 พันหมวกก็แล้วแต่นะครับ base สุดเลยจะเริ่มประมาณ 20,000 แต่ว่าเพื่อนๆก็ลอง config ดูอยากได้ option ไหนอยากได้แบบคาร์บอนไฟเบอร์มีหลายยี่ห้อนะครับ OMP อะไร Sparco ที่เห็น พักแป๊บหนึ่งแต่เพื่อนๆถามว่าเราไม่อยากลงทุนก้อนเนี้ยแต่อยากขับรถแข่งถามว่าอะไรจำเป็นบ้างพวกนี้ เช่าได้นะครับ รองเท้าก็มีเช่าถุงมือ ผมว่าไม่แพงมากก็อาจจะซื้อเพราะว่าเปียกเหงื่อเช่าซ่อมซักอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะวุ่นวายแล้วมันแบบเป็นของใช้ที่แบบโดนเหงื่อเต็มๆ underwear ถุงเท้าเงี้ยโดนเหงื่อเต็มๆก็แนะนำว่าซื้อนะครับเพื่อนๆก็จะประหยัดพวกนี้ไปได้เยอะมากเลยชุดอันนี้ไม่รู้มีเช่าไหมส่วนใหญ่ชุดทีมไม่น่าจะมีเช่าเพื่อนๆจะประหยัดหมวกประหยัดฮานได้ ก็ประหยัดไปได้ 7-8 หมื่นบาทหมวก 50,000 อันนี้ก็ 7-8 พันรองเท้าไม่ต้องก็ประมาณ 7-8 หมื่นบาทได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองขับรถแข่งโดยที่เรา save งบที่สุดหลักๆประมาณนะครับรถแข่งมีรายละเอียดเยอะมากนะครับเพื่อนๆจะซื้อรถแข่งก็ได้จะทำรถแข่งเองก็ได้จะเช่าก็ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องนั้นแล้วกันส่วนใน Academy ก็คือ ขับแล้วก็ขับอย่างเดียวมีโค้ชมีทีมคอยดูแลมีคอร์สที่มันต้อง run ไปเรื่อยๆก็คือค่าทั้งค่าทีมค่าอุปกรณ์ที่มันเสื่อมก็ขับอย่างเดียวเน้นเวลาอะไรเงี้ยก็หลายๆที่ผมเห็นมีหลายๆแบบก็คือเอารถมาแข่งในสไตล์อู่เราทำอู่เราทำรถแข่งได้ชื่อเสียงอันนี้ก็มีเราเป็นนักแข่งที่อยากมาเก็บรางวัลก็มีก็แล้วแต่คนที่จะมีเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์หรือว่ามี mission กับสิ่งที่ทำเนี่ยในวงการนะครับมีเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้คร่าวๆนะครับอาจจะยังรู้ไม่เยอะมากแต่ก็พอจะ guideline กับเพื่อนๆที่แบบไม่รู้อะไรเลยแล้วอยากจะลองเข้าวงการโดยที่ เราต้องรู้อะไรบ้างเราต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับอันนี้อุปกรณ์ไม่รวมกับ ขับรถ ซ้อมโค้ช ในทุกๆรายการแต่ละปีก็มีรายการแตกต่างกันไปนะครับมี PT Magneton มี RATT รยสทอะไรอย่างนี้มี B Quick มีเยอะมากเลยมีหลายซีรีส์รถด้วยก็ลองดูกันนะครับแต่ละซีรีส์รถก็แตกต่างกันอีกค่าใช้จ่ายขับรถที่มันแรงแน่นอนอยู่แล้วค่าใช้จ่ายมันก็ต้องสูงนะครับ อ้าว ส่วนน้องชายผมอยู่ในทีมเดียวกัน มีอะไรอยากจะแนะนำมือใหม่สำหรับเพื่อนๆในช่องไหม มีอะไรแนะนำในช่องไหมสำหรับมือใหม่ถ้าถามผมก็จะมาในมุมมองว่าโอเคอยากมาลอง challenge ตัวเองแต่นี่มันตัวตึงนะครับมันก็จะขับแบบจริงจังเลยไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่แบบเรียกว่าอะไรดิ
เรียกว่า ขับทุกรอบหมุนทุกรอบ เขาเรียกว่าสำรวจสนามให้
<laughs> ใส่เต็ม ผมยังมีกลัวรถพังกลัวแบบรถทีมพังอะไรเงี้ยนี่มันไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่มันก็ใส่เต็มไปเลย
ครบทั้งสนาม
ก็คิดว่าไงกับประสบการณ์กับค่าใช้จ่ายค่าอุปกรณ์ค่ารถ ค่าซ้อม คิดว่าได้อะไรบ้างในแง่ของการเสียเงินไปก้อนหนึ่งพอสมควรแต่ผมยังไม่บอกเพื่อนๆว่าประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเฉลยทีหลัง
อ่า
อย่างแรกเลยที่คิดว่าได้ ไล่มาเร็วๆ3ข้อ1
ได้ประสบการณ์ครับที่
เอาไปทำอะไรได้
เป็นกีฬาที่เหนื่อยแล้วก็ได้ออกกำลังกาย
ยังไง
หลายคนอาจจะคิดว่าขับแบบนั่งอยู่เฉยๆหมุนพวงมาลัยเหยียบคันเร่งอะไรอย่างเดียวมันไม่เหนื่อยแต่ว่าจริงๆแล้วมันร้อนมากนะครับ
ผมว่ามันล้ามันไม่ได้เหนื่อยขนาดแบบ
ใช่มัน burn ได้เยอะมาก
ด้วยความที่แบบรถมันร้อนแดดมันร้อนแท็กมันร้อนลมมันร้อนมันล้า สอง
แล้วก็ได้ challenge ตัวเองว่าแบบว่าเราจะทำลายสถิติในรอบที่แล้วยังไงอะครับขับให้ดีขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องชนะใคร
มันเป็นความรู้สึกทางจิตใจยังไงไหนลองบอก
ใช่มันแบบถ้าแบบเราเร็วขึ้น
มันทำลายสถิติเวลาตัวเองแล้วมันได้อะไร
มันฟิน
<laughs> ผมว่ามันก็ประมาณเนี้ย เดี๋ยวพอพูดแค่เนี้ยเพื่อนผมลืมไปเลยว่ามันพอเข้ามาในวงการสักพักหนึ่งแล้วจะรู้สึกว่าไม่ได้นึกถึงหัวข้อนี้เลยแต่เพื่อนๆต้องถามผมแน่นอนว่าขับรถแข่งได้เงินไหม ขับคลาสไหนได้เงินเลี้ยงอาชีพเป็นอาชีพได้ไหมสำหรับรถแข่งเนี่ย ก็เดี๋ยวผมค่อยต่อข้อที่3
ข้อที่3ก็ได้ connection เจอเพื่อนใหม่ๆในวงการรถนะครับถ้าใค
ก็ไปทำอะไร แฮงเอาท์
รรักรถอยู่แล้วก็ชนแก้วชนแก้วทุกคืนแข่งเสร็จก็ชนแก้วไม่ใช่
<laughs>
ก็ได้เพื่อนเยอะเลยครับเกี่ยวกับคนที่รักรถด้วยกัน
ไหนนะน้ำอันนี้นี่ชื่ออะไรพี่คนนี้ชื่ออะไร
ไม่รู้
<laughs> คนนู้นนะ
ยืนใส่เสื้อเหมือนกันก็เป็นเพื่อนกันแล้ว
ได้เพื่อนจริงปะเนี่ย <laughs> ใส่เสื้อทีมเดียวกันก็เป็นเพื่อนกัน
อา
ประมาณนี้3ข้อ ส่วนถ้าถามผมรู้สึกว่า คือผมทำช่อง YouTube อะเนาะคิดว่า มันได้อยู่แล้วนะครับก็ ไม่ได้ไปมองว่าเราจะทำเป็นอาชีพอะไรได้เพราะว่าบริบทของการขับรถแข่งในประเทศเราในบ้านเราผมรู้สึกว่า พูดเยอะก็ไม่ได้เอาไงดีมันอารมณ์ประมาณว่า มันเป็นคล้ายๆกับงานอดิเรกมากกว่ามัน ถามเพื่อนๆอย่างนี้ง่ายๆก็ได้นะครับเพื่อนๆรู้จักกี่ซีรีส์ในการแข่งขันรถในประเทศไทยผมว่าน้อยคนมากเลยที่จะติดตามหรือว่ามันไม่ไวรัลมันไม่ mass อะ พอมันไม่ mass แบบนี้มันก็เหมือนกับกีฬาทุกๆกีฬานะครับที่ถ้ากีฬาไหนไวรัลสปอนเซอร์ก็จะลงเยอะมันก็จะสร้างอาชีพได้ถ้าถามว่าฟุตบอล เพื่อนๆดูรายการอะไรบ้างพรีเมียร์ลีกเคยดูลาลิก้าดูบอลโลกดูอะไรเงี้ย ถามใครผมว่ารู้สึกว่าคุยกันเป็นเสียงเดียวกันได้ง่ายกว่ากีฬามอเตอร์สปอร์ต มันก็ไม่แปลกที่กีฬาฟุตบอลมันจะสร้างอาชีพได้มีค่าตัวให้นักเตะแพงๆได้แต่ในประเทศไทย ผมรู้สึกว่าก่อนที่จะมาขับผมยังไม่รู้เลยว่ามีซีรีส์อะไรบ้างแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูด้วยแล้วก็ไม่ได้ ไม่รู้สึกว่าอินนะชอบแบบรายการใหญ่ๆไปเลย F1 อะไรอย่างงี้ GT3 Porsche Cup อะไรเงี้ยก็ดูต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ประเทศไทยรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นชื่อไม่รู้ว่ามันมีคลาสอะไรบ้างจนถึงตอนนี้ผมยังรู้ไม่ครบเลยว่ามันมีกี่คลาสมันก็เลยไม่แปลกที่ในวงการรถยนต์วงการมอเตอร์สปอร์ตในบ้านเรามันจะคล้ายๆกับเป็นงานอดิเรกมา connection แต่ไม่สามารถสร้างอาชีพ เป็นนักแข่งรับเงินเดือนสูงๆได้ยกเว้นว่าเพื่อนๆขึ้นไป tier 1ระดับประเทศอะไรเงี้ยแต่พอเพื่อนๆจะขึ้นไป tier 1ผมก็ต้องบอกว่ากีฬามอเตอร์สปอร์ตผมต้องพูดว่ามันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างจะจำเป็นที่เพื่อนๆจะต้องมีงบประมาณแล้วก็มี เงินระดับหนึ่งว่าง่ายๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องไปซ้อมกับรถขับซิมมามันช่วยระดับหนึ่งมันทำให้เราจำภาพในสนามได้จำจุดเบรกกับรถคันนี้ได้แต่ว่าในวันที่เพื่อนๆต้องแข่งอ่ะสุดท้ายเพื่อนๆก็จะต้อง ลงไปขับรถจริงๆที่มีช่างต้องมาเปลี่ยนยางให้จ่ายค่าน้ำมันเปลี่ยนเกียร์ให้ซ่อมเกียร์แบบที่แบบอาจจะมี footage แปะให้เพื่อนๆดูอยู่ดีซึ่งค่าใช้จ่ายมันสูง แล้ว income ที่มัน earn กลับมามันไม่ได้เยอะไปพอ cover ค่าใช้จ่ายพวกนั้นได้แม้ว่าในชุดเราจะมีสปอนเซอร์ติดตัวเยอะแยะมากมายมันก็แค่เอาไปจ่ายกับค่าใช้จ่ายที่มันแบบใช้แล้วทิ้งพวกนั้นอ่ะมันก็แทบไม่ได้อะไรแล้วประมาณนี้นะครับ